ไปนครนายก3คืน4วันของ kathin จะเยอะแค่ไหนไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องเตรียมอาหารค่ะ รอบนี้แม่จะแบ่งไปเป็นมื้อๆเอาใส่ถุงซิปไปค่ะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดของอย่างอื่นก็คือเต็มกระเป๋าเลย ปกติเวลาไปต่างจังหวัดก็จะให้ kathin เขากินอาหารเม็ดอย่างเดียวค่ะ
แม่ขอพอดีสักเมตรสองเมตรไม่ได้เหรอ อ้าว ไม่ให้จริงๆด้วย
เดี๋ยวแม่ให้ ต่อไปเป็นผ้ารองฉี่แบบซักได้ค่ะ และก็แบบใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ
ค่ะ
ผ้าห่ม ทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียก สำลีแผ่นเอาไว้เช็ดหน้า kathin ค่ะ เสื้อผ้าเอาไปแบบพอกรุบกริบก็หวีสำหรับหวีตัว
และ
หวีหน้า แล้วก็แปรงขนค่ะ บามสำหรับทาเท้า
ค่ะ
น้ำยาล้างหู ต่อไปก็จะเป็นชามค่ะอาหารเม็ดพอดีที่ถิ่นชอบค่ะ
ค่ะ
คุกกี้แซบอีปิดของโปรดขาดไม่ได้เลย พัดลมต้องเอาไปด้วยทุกครั้ง แต่ที่ขาดไม่ได้มากกว่าก็คือน้องเทานี่แหละค่ะ
ค่ะ ของ
เล่นชิ้นโปรดทั้งหลายแหละก็คือเตรียมไปหมดเลยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาอยากเล่น และที่สำคัญสุดๆค่ะ ก็คือสติ๊กเน่าค่ะ ลืมไม่ได้เด็ดขาด
แม่จะลืมสติ๊กเน่ากับน้องเทาไม่ได้นะ
ไม่กล้าลืมหรอกค่ะ คุณเรื่องเยอะอ่ะ ชอบโวยวายเวลาหาของไม่เจออ่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยก็เอาทุกอย่างลงกระเป๋าได้เลยค่ะ
แม่จัดของให้ดีๆให้มันเรียบร้อยนะ เดี๋ยวกระเป๋าจะไม่พอใส่ของ รู้ไหม
รับทราบค่ะคุณ kathin รอบนี้กับนครนายกหลายวันค่ะ จะพา kathin ไปเยี่ยมตาที่ตาผ่าตัดค่ะ
กลับไปรอบนี้เดี๋ยวถิ่นจะดูแลตาเอง
โอเค จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางสำหรับพรุ่งนี้
เดี๋ยวถิ่นจะเอาคลิปอ้อนตามาให้ดู
ดีใจกว่าลูกมาหาก็หลานมาหาเนี่ยแหละค่ะ
แม่อิจฉาเหรอ
ก็ไม่ได้อิจฉาแต่มันหมั่นไส้ไง
แม่ไปปอกผลไม้ที่ซื้อมาให้ตาเลย เดี๋ยวถิ่นดูแลตาเอง
รับทราบค่ะคุณ kathin แหมคุณเนี่ยมันเอาหน้าจริงๆเลยนะ แล้วดูเขานั่งนะคะ นั่งเป็นองครักษ์พิทักษ์ตาเลยเนี่ย
แม่อย่าพูดนานไปปอกผลไม้ได้แล้ว คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ บาย